อะไรลูก หึแฉบอะไร แฉบอะไรวันนี้แฉบจะไปไหนครับ นี่แฉบจะไปศรีสะเกษใช่ไหม จะไปศรีสะเกษนะครับ วันนี้ แฉบจะไปศรีสะเกษนะครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊าเอากาแฟก่อน ป๊าป๊าเดี๋ยวไปเทคกาแฟก่อน กาแฟมาซอน ป๊าป๊ารอกาแฟอยู่ รอกาแฟอยู่ เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อแล้วจ้า หอมกันก่อน หอมกันแล้ว หอมกัน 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 หอมหน่อย หนึ่ง สอง สาม หอมหน่อย ขอพลังหน่อย ขอพลังหน่อย ชึบ โอเค มาแล้ว กาแฟมาแล้วเพื่อน มาแล้วจ้า แสบเอาไหมลูกกาแฟ ออกเดินทางกันต่อ เอาแสบกินกาแฟดิ กินกาแฟ โอ้ แสบกินกาแฟด้วยนะครับ แสบกินกาแฟกับป๊าป๊าด้วย โอเค ไปกันต่อ จ้า